เนี่ยมาพยาวว่า
ม้าพยศพานิชานัน นะครับกระจัดกระจายไปแล้วนะครับ อัศวินาต้องขี่ม้าตาม จะช่วยทันหรือเปล่า
โอ้โห เป็นไง ขับเคี่ยวกันน่าดู แจ๋วเว้ยสุดยอดไปเลย โอ้โห
อัศวินาก็จะตามนะครับ จะช่วยได้หรือไม่
เอาอย่าเฉียดไปมาก
มาที่องค์นิชานันขี่
องค์หญิงเขาก็เก่งนะเนี่ยทำไม
พยศอุรการดุรการนะครับ
มา
ตายแล้ว เฮ้ย
ไม่เคยเห็นองค์หญิงทรงม้าเลย
ทำไมอ่ะ
เคยเห็นแต่ฤาษีทรงม้า
ไอ้ยังไม่ใช่
นั่นยำตลก
คนละเรื่องกันแล้ว
องค์หญิงระวังพระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่นู่นม้าสีเทา
เออ
ไอ้นี่ม้าสีทองอันนี้ไปนู่นแล้ว
ไปแล้วนะครับตะเลิดไปแล้วนะครับอัศวินาก็ควบ
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว ทำไมมาพยศแบบนี้เนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พระธิดานิชานันก็ตกหลังมา เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ อัศวินานะครับก็กระชากแขนไว้ได้
อัศวินาช่วยเราด้วยโอ๊ย โอ๊ยอัศวินาช่วยเราด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อครับผู้ชมที่เคารพนั้นลงจากหลังม้ามาได้ ผลที่ได้ คืออะไรครับ จะได้อะไรเป็นการตอบแทน
เจ็บหรือเปล่าพระบิดาพระเจ้าค่ะ
นี่เธอโดนตัวฉันเหรออัศวินา
เจ็บหรือเปล่า
นี่นะครับผลตอบแทนคือการถูกตบ และ
อย่าเข้ามานะ
ถือศักดินาถือยศถือศักดิ์ของนิชานัน
เธอทำให้ฉันเจ็บ ทำให้ฉันเจ็บ อับอายทุกคน รวมกระทั่งพระคู่มั่น ในเมื่อเธอทำให้ฉันเจ็บแบบนี้ ฉัน จะทำให้เธอ เจ็บกว่าฉันเป็นร้อยเท่าพันเท่าคนชั่ว
ใช้แส้
อย่าตามมานะ
ฟาดหน้า
องค์หญิง
โอ๊ย
องค์หญิง
หลวงฤทธิ์มาฝางลูกชายเอาไว้
ช้าก่อน จะไปไหน
เป็นรอยแผลบนใบหน้า
เจ้าอย่าผีพาม ฟังคำพ่อ ถือว่าก็ขอสักครั้ง รู้ดีว่าเจ้า รักเขาจริงจัง เจ้าจงปล่อยวาง ดังว่ากล้าหมายปองเขา เราเป็นใคร ศักดิ์ศรีจะไม่คู่ควร คิดจะสานสัมพันธ์จะพันกวน ไม่ตายก็จวนลูกจากอย่าไฟหงเหิน เดินร่วมคุณเรามันสกุลแค่กา